สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตรวมหญิงเน้นแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP นะลูกค้าค่ะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะลูกค้าค่ะราคา 11,535 บาทนะคะ น้ำหนัก 23.07 กิโลคิดเป็นกิโลนะคะ กิโลละ 500 บาทนะคะจำนวนชิ้นเราประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าค่ะ 50-55 ชิ้น ตกต่อชิ้นประมาณการนะลูกค้าค่ะ209 บาทนะคะ
โอ้โห
เลขสวยมาก
เลขสวยสุดคุ้มจริงๆนะคะ
เลขสวยมากนะคะ ลูกค้าค่ะ
โอ้โห เปิดมาตัวแรกนะคะของเขานะคะ
เป็นยังไงคะ
แบบไซส์ S นะคะ นี่เป็น Adidas ดอก
อาดิดาสอะไรนะคะ
คอฝา Adidas ดอกนะคะ
โอ้อาดิดาสดอกอาจารย์เพิ่นว่าไปต่อ
<laughs> แถบสีฟ้านะคะนี่สวยๆยั่วๆเลยค่ะ
ลูกค้าจ๋า ตัวที่สอง อาดิดาสซิปเขาก็ตีตามาเลย สีขาวจั๊วมาเลย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์เราค่ะนะคะลูกค้าค่ะไซส์
ใช่ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ
โอ้โห
วิตัวนี้สวยจัง
ค่ะ
ไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ไนกี้นะคะ ตัวซิปเขาก็ตีตาไนกี้มาเลย เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะลูกค้าค่ะ
นี่
ดำ
Adidas ของหนูนี่ สีดำนะคะ สวยไม่แพ้กันเลยนะคะนี่
ค่ะ แนะนำนะคะลูกค้าขาหมวดนี้คือคุ้มมากเป็นแบรนด์ล้วนเป็นยี่ห้อล้วนนะคะลูกค้าขาคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
Adidas โอ้ยเก็บขวาดิ้
โอ ย
อาดิดาสตัวนี้สวยมากค่ะขอลองหน่อยได้ไหมคะ
Adidas ค่ะ
ทำไมสวยจังเลย ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตรวมนะคะ ลูกค้าขาเน้นแบรนด์กีฬาล้วนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าขาแต่เท่าที่เรารู้สวยอ่ะมีทั้งเป็นมี
ค่ะ ใช่ค่ะ
hood และไม่มี hood นะคะ
ใช
ลูกค้าขาสวยเลยนะคะ
่ค่ะ โอ้โห
วิสีดำสวยอ่ะ
เหมือนแบบว่าใส่คลุมได้แบบว่าออกแดดก็ได้นะคะ
ค่ะ
เหมือนแบบว่าใส่คลุม
กันแดด
กันแดดใส่กกกันหนาวนะคะ
กันแดดกันลมกันหนาวได้เลยแต่ว่าวิสวยสวยไหม
สวยเลยค่ะพี่แอ๋วค่ะ
ถามใจดู มีฮูดด้ว่ยมีฮูดด้วย
นี ใช่
เป็นแถบสีแดงนะลูกค้าค่ะอุ้ยเลิศจังได้แล้วตัวนี้ได้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ของหนูก็เป็นตีตามาเลยนะคะซิปของเขาเท่ๆเลยนะคะนี่
นะลูกค้าค่ะ ตีตาค่ะ ค่ะ ตีตามาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำนะ เพราะ
ต้นทุนก็สุดคุ้มมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะลูกค้าขาหมวดนี้นะคะ
ค่ะ
คุ้มมากๆนะคะลูกค้าขาคุ้มไปอีกนะลูกค้าขาสวยเลยอ่ะยิ่งเลือยิ่งสวยหมวดนี้นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ แจ็คเก็ตวอร์มแบบนี้นะคะ และยิ่งเป็นแบบเน้นแบรนด์อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แบบเอาไปทำราคานะคะ 300-400 เลยนะค่ะ
ใช ค่ะสามารถอัพราคาเริ่มต้นตั้งแต่350 400 500ได้เลยเพราะว่าหมวดนี้เป็นแบรนด์ล้วนนะลูกค้าค่ะเป็นแบรนด์ล้วนเป็นยี่ห้อล้วนนะคะขอลองตัวนี้หน่อยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้โห
อุ้ยคืองามแท้
สวยเลยนะคะ
อ่ะ
สีสันของเขาก็ค้ามาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแบบสีดำก็ดำสวยนะ
ค่ะ
สีแดงก็แดงสดเลยนะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะแนะนำนะคะลูกค้าจ๋า ตอนนี้สมุทรสาครฝนตก
ค่ะ
ฝนเทลงมาเทลงมานะลูกค้าค่ะให้นากูหงนะลูกค้าค่ะตอนนี้สมุทรสาครฝนตกปล่อยๆไม่มั่นใจลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าค่ะเข้ามาแล้วพูดคุยกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝาก Subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
แล้วก็ฝาก follow IG ของทางบัคขอ่งเราด้วยนะคะ
ใช ค่ะใช่ ค่ะหรือว่าจะเป็นอีกแบบนึงคือ Instagram อันเดียวกันเนาะ
นั่นแหละค่ะอันเดียวกันนะคะ
อันเดียวกันนะคะอันเมื่อสักครู่นี้เป็นแบบว่ามี hood ไม่ชอบมี
ค่ะ
hood น่ะไม่ชอบเลยลูกค้าบางกลุ่มบอกว่าไม่ชอบมี hood เอาแบบว่าไม่มี
ค่ะ
hood เราก็มีคืองามแท้
ใช่ค่ะ
ป๊าดลูกค้าจ๋า สวยอะ
สวยเลยค่ะพี่แอลค่ะดู
สวยมาก
พูม่าค่ะใช่ค่ะ
ไซส์ M นะ ไซส์ M เนาะ ไซส์ส่วนมากจะเป็นของไซส์ M ถึงจะเป็นงานยุโรปก็จริงคือไม่ได้ไซส์ใหญ่มากคือไม่ได้ไซส์เทอะทะมากนะลูกค้าค่ะคือ่ไซส์ของคนไทยทั่วๆไปนะลูกค้าค่ะป้า
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ไซส์ของเขาก็ค้ามาเลยนะคะมีไซส์
โถ ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L นะคะมี่มานะคะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าพูม่า นะคะ
โอ้
พูม่านะคะมิ้นให้ดูแบรนด์นิดนึงนะคะมิ้น
ได้ค่ะพี่แอลค่ะเป็น Adidas นะคะ
เดี๋ยวให้ดูแบรนด์นิดนึง อันนี้เป็นของพูม่านะคะ
นี่ Adidas ค่ะ
ค่ะ
Adidas แถบส้มนะคะนี่นะคะ
อาดิดาสมีมานะคะลูกค้าค่ะพูม่ามีมา
ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ
กีปรามีมานะคะ
ค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจเป็นกระสอบนี้นะคะได้ครบทุกตัวตามรีวิวแน่นอนนะคะ
ค่ะ คือคุ้มไปเลยก็ว่าได้นะคะลูกค้าจ๋าอะ
ใช่ค่ะ Adidas ค่ะ
แชมเปี้ยนนะคะซิปเขาก็ตีตาแบบว่าแชมเปี้ยนมาเลยนะคะลูกค้าค่ะ
นี่ค่ะ Adidas ค่ะ Adidas สีม่วงนี่
ใช่ ค่ะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจถุงนี้นะ
ค่ะ
เน้นย้ำอีกรอบลูกค้าจ๋าสนใจถุงนี้นะให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะคะลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะลูกค้าค่ะสามารถ
ค่ะ
CF ได้เลยถุงนี้ในราคา 11,535 บาทค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้โหเลขสวยเลยนะคะพี่แอลค่ะ
ป้า ตัวป้าสีดำตัวนี้สวยอ่ะ
ใช
เอาเรียบ่มากอุ้ยสวย
ของหนูนะคะสีพาสเทลสีแบบสีของเขา
อ่ะขอประชัน ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าขายแบรนด์กีฬาอยู่แล้วเนาะเอาไปเหมือนแบบว่าเอาไปขายเสริมอีกนะคะพี่
ขอลอง อันนี้ ใช่ ค่ะเอาไปอะไรนะคะมิ้น
ค่ะ ขายแบบว่าไปขายเสริมกันเนาะกับพวกเสื้อกีฬากางเกงกีฬานะคะ
ได้เลยนะคะหรือว่าจะเอาไปแบบว่าเป็นขายเป็นเสื้อคลุมก็ได้ยิ่งเป็นช่วงนี้นะลูกค้าค่ะสามารถขายแบบว่าอะไรนะคะ
ค่ะ Adidas ค่ะ
ไลฟ์สดขาย
ใช่ค่ะ
ขาย Facebook ได้เลย Adidas ซิปสังเกตลูกค้าจ๋ามาคู่กันเนื้อคู่ฉันมาแล้วจ้ะอัตตาลาลาเลยนะคะมิ้นค่ะ
ค่ะ โอ้ย ใช่ค่ะ
โอ้ปฏิโทก็สวยแท้เอาลูกค้าใส่ตัวไหนก็ไม่จะถูกงาม
ใช่ค่ะพี่แอลค่ะ
คือลูกค้าบางกลุ่มบางคนคือเขาไม่คือบางคนเขาไม่ได้ใส่เป็นเสื้อตัวแบบว่าเป็นอะไรนะคลุมเขาใส่เป็นตัวเดียวก็ได้เนาะใส่ไซส์เดียว
ใช่ค่ะ ใช่ใส่กับ sport bra เนาะข้าง้ในเนาะพี่ใส่ไปเที่ยวใส่ไปออกกำลังกายอย่างนี้เนาะใส่แบบ
ได อุ้ยป้า ด ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
มาจะใส่ไปอยู่จังไหนเอาอยู่จังไหนลูกค้าจ๋าต้นทุนอีกครั้งค่ะมินค่ะ
ต้นทุนนะคะเพียงตัวละ209บาทนะคะ
209 บาทสุดคุ้มนะคะลูกค้าค่ะสุดคุ้มเกรด A
ค่ะ สุดคุ้มจริงๆนะคะ
จัดเต็มนะคะ แต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เปื้อนดำบ้างนะลูกค้าคะ5-15%นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัท
ค่ะ
BUC นะคะ
ใช่ ค่ะ
โอ้ยสวยๆยั่วๆค่ะ สภาพซิปของเรานี่คือบอกว่าเลิศมากนะคะลูกค้าค่ะ
เกี่ยวค่ะดูสิอาดิดาสสีขาวตัวนี้ค่ะโอ้ย
ป้า ดโถ
สวยนะคะซิปของเขาก็มีมาอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ สังเกตลูกค้าจากสังเกตซิปของเรานะลูกค้าค่ะ Adidas ซิปก็
ค่ะ
Adidas นะลูกค้าค่ะมี
ค่ะ
2 3 10 4 10 50 ก็ยังเป็นคง Adidas นะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้ด่วนให้เร็วให้ไวลูกค้าจะ CF ได้เลย ซื้อไปขายออนไลน์ได้เลยนะคะ
ค่ะ โอ้อาดิดาสสีส้มนะคะนี่ใช่ค่ะ
ซื้อไปหารกันใส่ก็ได้เนาะ ซื้อไปหารกันอุ้ยน่ารักจัง
อันนี้นี่หนูลองได้ไหมคะเดี๋ยว
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นเดทนะคะ ลูกค้าค่ะอุ้ยอะป้าคืองามแท้
ค่ะ โอ้เป็นเสื้อตัวใหญ่ได้เลย
อะดูด้านหลัง อะเท่จังอะดูด้านหลังค่ะ แขนพอดีเลยทรงตัวแขนพอดีเลยอ่ะเป็นใส่คลุมนะคะ ลูกค้าค่ะสวยเลยนะคะ ค่อนข้างคุ้มนะคะ ลูกค้าค่ะคุ้มมากๆ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ลูกค้าค่ะโทรได้เลยเบอร์ที่หน้า Facebook นะคะ เบอร์ที่หน้าเฟซนะคะลูกค้าค่ะ5-6เบอร์ชอบเบอร์ไหนกดเบอร์นั้นได้เลยนะคะ
ค่ะ โอ้โหถ้าอยากได้ด่วนได้เร็วได้ไวนะคะ เข้ามารับสินค้าที่หน้างานได้นะคะ
ค่ะ
บริษัทของเราค่ะ
ค่ะ
เปิดทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ เปิดทุกวันนะลูกค้าค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ
บัคของเรานะคะ ยินดีให้บริการนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีพวกจะเป็นอสมของเรานะคะ คอยตรวจวัดไข้ให้ลูกค้ามีเจลล้างมือให้นะคะ
ค่ะ ใช
ก่อน่เข้ามาดูสินค้านะคะ
ค่ะ ไม่มีเสียงอะไรแปลกปลอมเกิดขึ้น
<laughs>
ลูกค้าจ๋าอาดิดาสอีกแล้วอาดิดาสอีกแล้วลูกค้าจ๋าแนะนำลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตรวม
ค่ะ อาดิดา
นะคะลูกค้าขาเป็นแจ็คเก็ตรวมงานผู้หญิงนะคะ
สค่ะ ค่ะ
เป็นแบรนด์กีฬาล้วนบางตัวมี hood บ้าง ลูกค้าจ๋าบางตัวไม่มี
ค่ะ
hood ค้าเขากันมานะลูกค้าขาเกรด A เรายังว่าคุ้มลูกค้าไม่ต้องไปลุ้นแบรนด์ไม่ต้องไปลุ้นใดๆทั้งสิ้นไม่ซักขายได้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องซักก็ไม่ต้องซักรีดก็ไม่ต้องเรียกสามารถขายได้เลย350
ค่ะ
400 450 ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะแจ็คเก็ตวอร์มของเขานะคะทำราคาได้นะคะ
ป้าไนกี้
ยิ่งมี hood ราคาก็ยิ่งสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ ไนกี้ตัวนี้สวยมากนะคะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยไนกี้ตัวนี้เลิศมาก
คุ้มมากค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราโปรโมชั่นใจดี่
นี
นะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้าดูทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวรีวิวให้ดูทุกตัวเลยนะคะอุ้ยอาดิดาส
ค่ะ เหมือนแบบว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ขายแบบแนวนี้อยู่แล้วเนาะรับไปเสริมทับกันเพิ่มอีกนะคะ
ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเอาไปค่ะเอาไปแจมได้เลยนะลูกค้าค่ะป้าดอาดิดาสอีกแล้วเดี๋ยวหาตัวประชันนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ ต้นทุ
อ่ะ ค่ะ
นว่าสุดคุ้มแล้วนะคะ ซื้อครบ 20,000 นะคะ ก็ได้ส่วนลดอีกนะคะ
ใช
ซื้อ่กับบัคมีแต่คุ้มนะค
ค่ะ อาดิดาสซื้อกับบัคมีแต่ได้ก็ได้
ใช่ค่ะ
คุ้มที่สุดแล้วลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นหมวดนี้นะเป็นงานยุโรปนะลูกค้าขานำเข้าโดยตรงเราขายแบบถุงแบบนี้เลยแต่ละถุงเรานำเข้านะลูกค้าขาไม่มีขั้นหัวขั้นหางออกนะคะซื้อมาขายไปอย่างเดียวพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่แบบว่าชอบแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะลูกค้าขาแนะนำเป็นงานยุโรปนะคะป้าเขายับเข้ามาตะกล่องยับเข้ามายับเข้ามาอีกยับเข้ามาอีกยับเข้ามาอีกตะกล่องป้าดูค่ะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
คือแบบว่าซิปเขาเท่มากอะซิปเท่มากลูกค้าจ๋าเป็นอาดิดาสเลยคือใหม่มากซิปเป็นแบบว่ากิ๊บเก๋อะเพิ่งจะเคยเห็นตัวนี้อะสีขาวจั๊ว
ของหนูเป็นพูม่าค่ะลายปักเลยนะคะเท่ๆแบบนี้ก็มีมานะคะใส่แบบคลุมกันแดดกันลมได้ด้วยนะคะนี
ค่ะ ค่ะ ได้เลย นะคะ
่
เรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะลูกค้าขาแต่เรานำเข้าจากงานยุโรปโดยตรงนะลูกค้าขาคุ้มมากๆอ่ะแนะนำนะจ๊ะอุ้ยสีขาวออร่ามากเลยป้าสีขาวอุ้ยแต่ว่าสังเกตเด้อลูกค้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
สังเกตเด้อจ้ะ
อาดิดาสค่ะ
สังเกตเด้อคือแบบว่าซิปของข้าเจ้านี่ซิปส่วนมากถ้าเราลื้อให้ลูกค้าดูทุกตัวนี่จะลื่นปืดลื่นปืดเลยคือซิปแทบจะไม่เสียหาย
ค่ะ ค่ะ ซิปเขายังใหม่อยู่เลยนะคะพี่แอ๋วค่ะ
เอาใช่ค่ะใหม่จริงแล้วถามว่าซักไหมดูความใหม่ของเขาคลายตัวแล้วนะตอนนี้คลายตัวแล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
packing มาลูกค้าจ๋าสามารถขายได้เลยถามว่าซักบ่ลูกค้าดมเบิ้งบ่มีกินเด้ลูกค้าจ๋าให้ลูกค้าดมกินดู
ค่ะ
<laughs> ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ค่ะพี่แอ๋วค่ะพูม่าคะ
ไม่ได้อุ้ย อ่ะกลิ่น่ผ้าของเราก็เป็นกลิ่นค่อนข้างปกตินะลูกค้าคะเป็นกลิ่นที่ปกตินะคะ
ใช่ค่ะ พูม่าตัวนี้ซิปของเขาตีตามมาสวยมากเลยนะคะ
อาดิดาสนะคะตีตามมาเหมือนกันนะคะ
นี่นะคะ ซิปของเขานะคะป้ายแบรนด์ของเขานะคะนี่
ค่ะ อาดิดาส
ยังครบอยู่เลยนะคะในซีรีส์ของเขา
ใช่ค่ะอาดิดาสนะคะลูกค้าจ๋าเรือไม่กี่ตัวเดี๋ยวโปรโมชั่นใจดีรีวิวให้เห็นทุกตัวไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าโอ้ยดู
ค่ะ
สะออนไลน์ลูกค้าจ๋าอาดิดาสอีกแล้วซิปเขาก็ตีตามมาอาดิดาสเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋า
แชมเปี้ยนค่ะซิปก็ยังเป็นแชมเปี้ยนนะคะนี่สีขาวอย่างนี้เลยนะคะยั่วๆค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อันนี้ อาดิดาสแถบแบบว่าเป็นสีทองนะคะลูกค้าจ๋าเราไม่มั่นใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะลูกค้าขารู้อย่างเดียวว่ามันสวยรู้อย่างเดียวว่ามันใหม่นะลูกค้าขาสวยด้วยใหม่ด้วยสะอาดด้วยนะลูกค้าเกรด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
A ด้วยนะลูกค้าขาคุ้มมากๆนะคะ
ค่ะ อาดิดาสค่ะโอ้
อุ้ยซิปเขาก็ตีตาอาดิดาสนะคะลูกค้าขา
ย แถบของเขาก็มีมาด้วยนี่ค่ะเป็น
ใช่ค่ะ
Adidas นะคะพ่อค้าแม่ค้าท่านใดสนใจนะคะ
สวยเลย
CF มาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจหรือ
ค่ะ
inbox เข้ามานะคะหรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะตาม
ค่ะ ไนกี้นะคะ
5-6 เบอร์ได้นี้เลยได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตาม 5-6 เบอร์นั้นได้เลยชอบเบอร์ไหนกดเบอร์นั้นได้เลยแต่ด่วนให้ด่วนๆนิดนึงลูกค้าจ๋าเพราะว่าสินค้าหมวดนี้ถ้าเป็นงานยุโรปของเรานะลูกค้าจ๋าปีนึงเข้า1ครั้งหรือว่าปีนิดๆเข้า1ครั้งเท่านั้นนะคะพูม่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวสุดท้ายและท้ายที่สุดนะคะก็เป็นยังเป็นพูม่านะคะนี่
ค่ะ ค่ะ
ซิปของเขาก็เป็นพูม่าเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะชอบเนื้อผ้าใหม่ๆชอบเนื้อผ้าสะอาดชอบเป็นแบรนด์ล้วนนะคะลูกค้าค่ะแนะนำเป็นหมวดนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้เราประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าค่ะ โอเคค่ะทวนรายการนะลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตรวมนะคะ ผู้หญิงเน้นแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 11,535 บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนัก 23.07 กิโลคิดเป็นกิโลนะคะ กิโลละ 500 บาทนะคะจำนวนชิ้นละประมาณการคร่าวๆ 50-55 ชิ้นนะคะ ตกต่อชิ้นประมาณ 209 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลักสนใจกระสอบนี้นะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์นะคะ หรือ IG นะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บริษัทของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ